ฮะ เห็นไหมนั่นซันจีจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้โอ้
จริงด้วยละไม่ผิดตัวจริงๆอ่ะ เจ้าหมอนี่มันยังไม่ตาย แล้วทำไมท่านพ่อต้องโกหกด้วยอ่ะคงอยากจะให้ตายตายไปซะละมั้ง
งั้นถ้ามันตายไปจริงๆท่านพ่อก็คงจะดีใจสินะ
เนี่ย อืม
พอสักที
ของชำรุดอย่างแกเนี่ยมันควรจะตายตายไปได้แล้วอ่ะ จริงไหมซันจี
โอ้โอ้ย อย่าคิดนะว่าฉันเป็นพวกเดียวกับเธอน่ะฉันไม่อยากถูกดึงเข้าไปด้วยหรอก สามคนนั้นน่ะเป็นนักรบในอุดมคติของท่านพ่อ คำว่าสงสารหรือว่าเห็นใจน่ะไม่มีอยู่ในอารมณ์ของพวกเขาหรอก การดัดแปลงร่างกายของฉันก็สำเร็จเหมือนกันแต่มีเรื่องนั่นแหละที่ฉันแตกต่างกับพวกเขา ไปละ เออเออขอบคุณนะเรจู อ๋อใช่ เร็วๆนี้พวกเราจะข้ามเลดไลน์กันแล้วนะฮะ ดูเหมือนจะต้องทำสงครามกันหลายครั้งที่อีสต์บลูด้วยนะ สงครามเหรอ